นะ
นี่จ้ะป้าใหญ่เอามาเกี่ยวให้ละ ลวกมาหนึ่งกิ่งละนี่อ๋อนี่คือกาฝาก
จ้ะ
ที่มันติดอยู่กับต้นมะยม
อืม
เป็นเครื่องรางของขลังเหรอคะ
เป็นเดียว
เป็นที่แบบว่า อุ้ยแต่ต้นนี้มีเต็มเลยเดี๋ยวต้นมะยมต้นนี้ก็ต้องตายใช่ไหมป้า
นานไปก็ตายแล้ว
ดูดิ เพราะมันเยอะจัด
อืมเพราะมันไม่ไม่มีคนเอาออก
ค่ะมันต้องเอาออกใช่ไหม
อืม
แต่เขาก็มาถือว่า
หูคอย
ถือว่าจะโชคดีอีก อุ้ยอันนี้อันนี้เป็นต้นเป็นๆเลย
เออเป็นเป็น
อุ้ยแต่มันขึ้นเต็มเลยนี่ ดู
นี่อะไรจำปาทอง
ป้าลองเอาต้นเป็นๆออกมา
ยายแกอยากได้
ป้ามาสอยให้ อีกหน่อยมะยมต้นนี้ก็ตาย เพราะว่า กาฝากมันขึ้นเต็มเลยสงสารจริง นี่นี่ได้สดๆมาด้วย นี่เลย
ขอของดีเนี่ยเด้อพ่อใหญ่เจ้าที่
กากาฝากมะยมเจ้าที่เจ้าทางขอของดีด้วยเด้อป้าใหญ่ขอ นี่ค่ะนี่เป็นบ้านพักครูที่
เออ
ที่ร้างแล้วใช่ไหม
จ้ะ
นี่ขังมากแก้วเคยขึ้นไปถ่ายอยู่ นี่เป็นโรงเรียนนะคะ อยู่บ้านพักครู ร้างนะ ขังมากๆดูขังมากๆแล้วต้นมะยมหลังบ้านพักครูก็ มีกาฝากขึ้นเต็มเลยซึ่งถือว่า เขาถือว่ามันเป็นการดี หล่นลงมาแล้วนี่ไง ป้าพอละมั้งนี่เยอะเลย ดู มีทั้งสดมีดอกด้วยอ่ะเนี่ย โอ้ยเป็นกาฝากแบบไหนอะมีมีดอกด้วยป้า
เออมันก็มีหมากมี
มีดอกมีหมาก ดูสิ เขาบอกค้าขายร่ำรวย
เอาแค่กิ่งเหมือนกันนั่นแหละ
ที่จริงนกอ่ะ มาอึใส่ไว้อะป้านะ
พระอะไรก็ได้พระผงพระผง
นี่ค่ะ ป้าเอาลงมาเยอะเลยเพราะว่า ถ้าเราเอาลงมา ต้นมะยมจะได้รอด เพราะมันเยอะมากเลยดูสิ เพราะไม่งั้นไม่เอาเอาออกมะยมต้นมะยมต้องตายใช่ไหมป้า เพราะต้นกาฝากมันจะกินหมด
คันเอาว่าออกก็ตายบาด
มันตาย
ใช่แล้วที่จริงอ่ะ เขา ถ้า ต้นไม้ตายกาฝากก็ต้องตายด้วยใช่ไหม
จ้า
เขาก็ไม่น่าจะทำให้ต้นตายเลยนะ กาฝากนี่คิดไม่ได้เลยดู เต็มเลยคราวนี้ โอ้โห ช่วยต้นไม้ด้วย มันมีทั้งที่ตายแล้วก็มีเนี่ยแห้งๆนี่บนนู้นยังอีกเต็มเลย เนี่ย เรามาขอตรงบ้านพระครูตรงนี้นะ
แล้วมันเป็นต้นอะไรเนี่ยครับ
นี่ บ้านพระครูร้าง
หมายถึงว่าอะไรไอ้กาฝากมันเนี่ยมันเป็นต้นอะไรมา
นี่มีอาจารย์อยู่
เขาเรียกกาฝากยายก็ลูกแค่นั้นแหละ
มันเป็นกาฝากที่มันขึ้นเราก็ไม่รู้มันต้นอะไร แต่เขาเรียกกาฝากก็คือ อีกามันมาขี้ไว้โบราณเขาก็เรียกว่ากาฝาก
เนี่ยมันมาหิ่งห้อยมามันก็ติด
แต่คนเขาก็มักจะเชื่อว่า
ของดี
เออเป็นของดี
ของขลัง
ของขลัง
โอ้ มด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 
ที่แท้ มดมดแดงเต็มเลย <laughs> ของดีจริงมดแดง มดแดงเต็มเลย นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปถิ่มพระอาจารย์
ค้าขายร่ำรวย
เดี๋ยวไปเล็กหน่อย
อันนี้มีมะม่วงอะไรนี่ ข้างๆ โอ้ยมะม่วงโบราณ
มะม่วงไข่
ลูกสวยๆด้วย ไปละ